สวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้อง บอกน้องๆ FC ก่อนว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่พี่เก่งจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วครับ เป็นคลิปไว้อะไรกันนะครับ ผมไม่ได้มาทำกระแสปั่นอะไรนะครับ ต้องบอกว่าพี่เก่งจะไม่ได้อยู่กับเราอีกแล้วนะครับ เพราะพี่เก่งเขาได้ซื้อบ้านอยู่ ที่ต่างจังหวัด น่าจะไปเกือบ 11 เดือนนะครับ เป็นบ้านหลังใหม่ของพี่เก่งนะครับ ก็ให้น้องๆก็ช่วย ขอแสดงความเสียใจกับพี่เก่งด้วยนะครับ ผมน้ำตาแทบไหลนะครับ ว่าอาจจะไม่เจอพี่เก่งอีกแล้ว ก็เลยต้องทำคลิปอันนี้ขึ้นมา ต้องบอกพี่เก่งพี่เก่งบอกอะไรกับน้องๆนี่ไหมครับ ว่า พี่เก่งจะกลับไปอยู่บ้านหลังที่พี่เก่งคุ้นเคยที่เคยอยู่มาก่อน
ครับก็จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ผมซื้อไว้นานแล้วซื้อไว้ประมาณเกือบ20 ปีแล้วแต่ส่วนมากพี่ไม่ค่อยได้ไปอยู่ ก็จะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องไปอยู่คือบ้านหลังนี้สร้างไว้ใหญ่มาก
ครับผม
จุคนได้ประมาณ3-4 พันคน3-4 พันคน
บ้าเปล่า
3-4 พันคนแต่ว่าเราจะแบ่งเป็นอันนี้เราไม่ได้แบ่งเป็นห้องนะ
อ๋อ แบ่งเป็นล็อก
เราจะแบ่งเป็นแดน
อ๋อแบ่งเป็นแดน
แบ่งเป็นแดนแดนแดนหนึ่งแดนคือให้เพื่อนๆแล้วก็ให้พี่น้องเข้าไปอยู่แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เข้าไปนานแล้วก็เลยอยากจะเข้าไปดูว่าฝุ่นมันเยอะไหมแล้วก็ ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยมันยังสะอาดแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม
ต้องบอกน้องๆก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้คลิปปั่นนะครับ ก็คือ เดือนไหนเดือนกรกฎาเนาะ 31 กรกฎาก็คือจะไปกลับไปอยู่บ้านเก่าแล้ว
กรกฎาครับวันที่ 31 ใช่ ใช่ครับ
ก็อยู่ประมาณเกือบ11 เดือนเนาะ
11 เดือนเพราะว่ามันมีทั้งหมดประมาณ11แดนอยู่แดนละเดือน
อ๋อแดนละเดือนก็11 เดือนพอดี
ครับก็ใช่ไปดูแลดูตรงไหนที่มันสึกหรอหรือว่าตรงไหนที่มันต้องซ่อมแซมหรือว่าตรงไหนที่มันจะต้องเปลี่ยน
ก็คลิปนี้ก็ฝากให้กำลังใจ พี่เก่งของเราแล้วก็ไว้อะไรพี่เก่งกับเราด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไม่ได้อยู่กับพวกเราเราก็ <laughs> ไว้อะไรสัก5 วินะครับน้องๆ ผม ตื้นตันใจแล้วก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เก่งด้วย แม่งตื้นตันใจเพราะเขาจะไม่อยู่กับเราแล้ว แล้วเขาก็ไปต้อง11 เดือนก็คือไปอยู่บ้านที่เคยซื้อไว้ แล้วก็มีคนอยู่เป็นพันคน แล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆเป็นแดนๆก็ ขอพี่เก่งมากนะครับ ที่ สละเวลามาเพื่อที่จะมาให้ผมถ่ายคอนเทนต์ แล้วก็เดี๋ยวลง เพจใน TikTok อะไรก็
ครับ
บอกน้องๆ FC ตอนนี้ผมไม่ได้ปั่นนะครับ อันนี้จริง
ครับ
พี่เก่งก็จะไม่ได้อยู่ในโซเชียลอีกต่อไปประมาณ 11 เดือน
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ลากับพวกน้องๆ FC ไปยาวเลย แล้วก็โซเชียลจะไม่เห็นเก่งลายพรางอีกต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ปั่น อันนี้เรื่องจริงเนาะ ก็ ฝากถึงอะไร FC หน่อยครับ ก่อนที่จะลาจากแล้วก็จะลาจากในนี้ไปเลย
ผมจะลา ก็จะฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ติดตามเก่งลายพรางอยู่ก็ ในช่วงเวลาที่หายไป 11 เดือนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในหรือว่าอยู่ในบ้านที่เราไปอยู่เนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ย 11 เดือนเต็มๆอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาสร้างผลงานแล้วก็อาจจะมีช่องอาจจะทำรายการ YouTube หรือว่ารายการเที่ยวรายการกินรายการอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเหมือนเดิมแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม จะบอกไว้ว่าก้าวหนึ่งที่พลาดไปคือก้าวใหม่ที่มั่นคงครับ
แต่ก้าวหลายๆก้าวพี่ก็เข้าไปบ่อยจังเลยนะครับที่คือเป็นคุ้นเคยของพี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ผมจะเป็นหนึ่งคนที่ผมจะไม่ได้ก้าวเข้าไปบ้านพี่ผมจะไม่เข้าไปเหยียบบ้านพี่เนาะแต่ถ้าพี่อยากจะไปเหยียบบ้านพี่พี่ก็ไปเลย ขอบคุณครับน้องๆ เขาจะไปแล้ว